กับผมพันตำรวจเอกอารีสินธุราผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี ผู้รับผิดชอบโครงการอุดรเซฟตี้โซนในโครงการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ครับสวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกอารีสินธุราผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการอุดรเซฟตี้โซนในพื้นที่โครงการอุดรเซฟตี้โซนเนี่ยพื้นที่โดยประมาณ สี่จุดสาม ตารางกิโลเมตรในส่วนของพื้นที่ทั้งหมดมีถนนวัฒนาถนนประจักษ์แล้วก็มีถนนทองใหญ่แล้วก็ถนนติกีนานานนท์อยู่ในเขตพื้นที่ในพื้นที่เนี่ยมีประชากรที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์อยู่แปดร้อยคนทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเอ็ดครัวเรือนแต่ในพื้นที่เนี่ยมีประชากรที่เข้ามาใช้บริการในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าผู้ประกอบการผู้ซื้อสินค้าเนี่ยโดยประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น คนถามว่าทำไม เจ็ดหมื่น คนเนื่องจากในพื้นที่เซฟตี้โซนประกอบด้วยศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศูนย์การค้ายูดีตลาดรถไฟตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ตลาดปีชาและมีสถานีรถไฟอยู่ในพื้นที่พื้นที่อุดรเซฟตี้โซนจึงเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของเมืองอุดรธานีประกอบกับด้วยความเป็นเมืองโบราณมีอารยธรรมของบ้านเชียง ห้าพัน ปีก็เลยทำให้มีจุดสนใจของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในพื้นที่อุดรธานีสิ่งแรกที่เราทำก็คือการสร้างเครือข่ายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชากรทั้งในเซฟตี้โซนและนอกเซฟตี้โซนแล้วก็เชื่อมั่นในระบบที่เราทำอยู่โดยเราเชิญเครือข่ายต่างๆซึ่งเรียกว่า Big Six จากที่กล่าวมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายเราก็ได้ข้อสรุปต่างๆหลายมิติในการที่จะปรับปรุงซ่อมแซมซึ่งสิ่งที่เราทำแล้วที่เช่นการปรับสภาพแวดล้อมตัดกิ่งไม้เพิ่มไฟแสงส่องสว่างปรับปรุงสัญญาณจราจรทาสีตีเส้นโดยเฉพาะข้อมูลของเครือข่ายในวันนั้นบอกว่าในเส้นถนนทองใหญ่ที่มีอุบัติเหตุเราก็ทาสีเป็นลัมสติกขึ้นมาประกอบกับเราได้มีการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เข้านำมาใช้เช่น ศูนย์ควบคุมสั่งการ ซี ซี โอ ซี ที่เราติดอยู่ที่งานสืบสวน เรามี ไลน์ Official ประจำสถานี ซึ่งติดต่อ ไลน์ Official เนี่ยเราใช้สำหรับติดต่อกับภาคีเครือข่าย แล้วก็ใช้สำหรับการแจ้งความเอกสารหายด้วย เรามีมีสายตรวจ จี พี เอส ที่เราสามารถรับแจ้งเหตุและมี จี พี เอส ในรถสายตรวจเป็นต้น มีกล้อง License Plate ซึ่งเราจะติดตั้งไว้ที่บริเวณเซ็นทรัลซึ่งมีศูนย์ควบคุมสั่งการอยู่ที่ ซี ซี โอ ซี และเราได้ขอเพิ่มเติมจำนวนกล้องจากเทศบาลอีก สิบแปด จุด ให้สอดรับกับ ซี ซี ที วี ที่มีอยู่แล้วในพื้นที่จำนวน ห้าร้อยสิบห้า ตัว เพื่อให้ไม่มีช่องว่างของกล้องในพื้นที่ safety zone เลย และสิ่งที่คิดว่ากำลังจะทำต่อไปก็คือการรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน เอส โอ เอส ใช้โดรนใช้โดรนตรวจการทางอากาศ แล้วก็ใช้รถ mobile ในการรถ mobile ซี ซี ที วี ในการตรวจตาในบริเวณพื้นที่ ในขณะนี้โครงการของเราได้ทำไปในระดับหนึ่ง ซึ่งเราก็เชื่อว่าเรามีความพร้อมที่จะสร้างความเข้มแข็งของอุดรเซฟตี้โซน เชื่อมั่นว่าเราจะทำให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจปลอดภัยให้แก่ชุมชน และจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเมืองอุดรธานีของเราว่าจะรู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจถ้ามาอุดร ขอบคุณครับ